สวัสดีสมาชิกครับ มีรถสภาพสวยๆหนึ่งในร้อยมาฝากหนึ่งคันนะครับ สภาพสวยหายากแน่นอนนะครับ ฝั่งยุโรปนะครับกับ ViP สุดหรูนะครับ Mercedes-Benz นะครับ E สองร้อย W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้เบนซินครับ รถสวยสภาพครบจบออปชั่นล้นมาเลยครับคันนี้ สีสันสวยงามเต็มลำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่แถวมินบุรีนะครับ โทรเจรจาไลน์ได้โทรได้ติดต่อเลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคัดสวยพิเศษมาฝากนะครับ กว้างขวางดูดีมีระดับเลยครับ ชมเช็คได้ทดลองขับรับรองว่าโดนแน่นอนนะครับ สวยหนึ่งในร้อยคัดพิเศษสวยๆมาฝากนะครับ คันนี้ Center Lock Airbag Cruise Control นะครับ พวงมาลัย Multi-Function แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้านะครับ ตกแต่งลายไม้ครบเลยครับ เบาะคู่ปรับไฟฟ้านะครับ มี Memory Set นะครับ รถโดยรวมสวยครบจบ Airbag สี่ ใบ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า รถสวยทรงหรูมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนปัจจุบันนะครับ รถ สอง มือจากป้ายแดงนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน นะครับ รถโดยรวมสวยครบจบกว้างขวางดูดีมีระดับของแท้จากเยอรมัน ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสวยๆสภาพงามๆแบบนี้นะครับ กุญแจรีโมทคู่มืออยู่ครบเอกสารครบพร้อมโอน รถสวยคัดเช็คเรียบร้อย ใครมาขับก็โดนครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เน้นโทรเจรจาครับ ขอรูปขอคลิปได้ครับ โทรไปไลน์ไป โทรได้ตลอดไลน์ได้ตลอดนะครับ กับรถสวยๆคัดมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับ ว่าแจ่มจริงสภาพหนึ่งในร้อยนะครับ นานๆจะมีมานะครับ กับรถสภาพแบบนี้นะครับ ชอบสนใจโทรเจรจานะครับ E สองร้อย หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ภายในออปชั่นก็ครบนะครับ เบาะคู่ปรับไฟฟ้าแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับ รถสวยระดับนี้นะครับทรงซ้อทรงเสียอาเฮียอาซ้อหนุ่มๆขับได้นะครับ รับรองว่าดูดีมีระดับไปไหนก็ขับสบายเครื่องพันแปดเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ใครสายเบนซ์ใครสาย Mercedes-Benz นะครับ กับ ViP สุดหรู จัดได้รีบเลยนะครับ โทรเจรจานะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรี กรุงเทพนะครับ รถสวยคัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เข้าออกเลยครับ ถอยก็ไม่กระตุกนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงนะครับ มีแถวสอง มีม่านหลังไฟฟ้า มีเบาะคู่ปรับไฟฟ้า มี Memory Set นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถดี รถคัด รถเช็ค สมบูรณ์สุดๆนะครับ ราคาใครเข้าใจก็คือคุ้มนะครับ ประวัติชัดๆ มาชมมาเช็ครถได้เลยครับ อยู่ที่มินบุรี โทรเจรจานะครับ จะขอรูปก็ได้ ขอคลิปก็ได้นะครับ นี่เลยครับ สวยเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ภายนอกภายในงาม ดูหรูดูดี ViP จากเยอรมันนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ คันนี้ E สองร้อย ครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้นะครับ ชมได้เลยครับ